สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวท้อง9 เดือนครับเมื่อนี้เพศบวมแห้งแล้วครับพี่น้องครับ เงาหางโค่นหางใหญ่ครับ เมื่อนี้เปิดราคาหนาคอกเด้อครับเด้อค่าส่งพี่น้องออกเองครับค่ารถค่าล่าครับพี่น้องออกเองครับตัวนี้ครับ เปิดราคาต้นทุนครับ29,000ครับพี่น้องครับ29,000ครับราคาหนาคอกครับ ใครสนใจครับงัวท้องครับ ท้องใกล้คลอดนะครับนี่ครับเงาหางใหญ่ๆครับ ถ่ายสูง130ครับตัวนี้ครับลูกสองในท้องครับ ตัวนี้ได้ความหนาแล้วก็ความสดครับ เก็บเล็บขอเท่างามครับ ลูกจอใกล้คลอดแล้วครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับพี่น้องครับโทรหาบ่าวตึงได้ครับ29,000ครับราคาหน้าคอกครับค่ารถค่าลาพี่น้องออกเองครับค่าน้ำมูกน้ำมันบ่าวตึงไปส่งครับ ตัวนี้เป็นราคาต้นทุนครับพี่น้องครับ29,000ครับมื้อนี้ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ได้เปรียบครับพี่น้องครับค่ารถอาจสิบ่แพงครับอยู่ใกล้ครับ29,000ครับราคาหน้าคอกราคารับเองครับพี่น้องครับ งัวท้องใกล้คลอดครับสูง130ครับตัวนี้ครับ งัวสดแห้งครับตัวนี้ครับสดแห้งครับ กีบเล็บขอเท้างามครับปกติครับแข้งขาดีครับเนื้อหนังหนาครับ หนาแห้งสดแห้งครับ ที่สำคัญคือเป็นท้องใกล้คลอดครับพี่น้องครับ เพศสีดำครับเงาหางใหญ่ครับ เงาหางใหญ่โค่นหางใหญ่ครับ หนังหนาดีครับสดดีครับตัวนี้ครับนาเลี้ยงครับ หูน้ำครับพี่น้องครับหูน้ำครับเชื่องน้ำครับ งัวผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับตัวนี้ครับจับได้บายได้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับเบิ่งเงาหางโลครับพี่น้องครับ เบิ่งโค่นหางเงาหางเลยครับ เปเล็บเสพครับเงาหางครับโอ้ยครับเงาหางใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ29,000ครับราคานาข้อครับสนใจโทรมาได้ครับนอกนั้นเป็นพี่น้องออกค่ารถเองครับ ค่ารถพิเศษให้ครับมื้อนี้ครับเอาโลละ10 บาทครับ100 โลก็สิอยู่ที่1,000 บาทครับพี่น้องครับ จัดไปเลยครับโปรโมชั่นครับ รถแรกแจกแถมครับตัวนี้ครับ ยังว่าทองโตสุดท้ายคือเก่าครับ29,000ครับพี่น้องครับน่าสนใจครับ ถูกแห้งครับตัวนี้ครับหนังหนาดีครับเชื่องดีครับ น้ำรางสวยครับงัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ หน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับจมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหว่งครับ งัวสดๆเลยครับนี่ครับ หนังหนาดีตะนอกตั้งโจโก้ครับ นมซีเต้าครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อห่อนแดดห่อนแดดครับทางปทุมราชแดดแห้งครับพี่น้องครับแดดจะจัดเลยครับมื้อนี้ครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับหลายพื้นที่อาจจะฝนตกครับ ฝนตก ทางยโสเมื่อวานก็ตกหนักครับพี่น้องครับ แต่ว่าปทุมราชบ่ทันมีครับ จับได้ใบได้ครับงวดตัวนี้ครับเชื่องๆครับ สนใจโทรมาครับ29,000ครับราคาหนาคอครับนอกนั้นเป็นค่าส่งครับโลละ10 บาทครับโปรโมชั่นครับ สุดท้ายบ่าวตึ๋งขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับห่อนหลายพี่น้องห่อนหลาย สวัสดีครับผม